ความรู้สึกของชีวิต คือพลังที่ขับเคลื่อนหัวใจของเรา ให้เต็มไปด้วย ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ความปรารถนาที่ทรงพลังอันแรงกล้า ที่ทำให้เราสัมผัสกับชีวิตของเราในทุกมิติ ในทุก เวอร์ชัน และเราสามารถที่จะปลดล็อกตัวเองได้ เมื่อเรา รู้สึกกับชีวิตอย่าง ลึกซึ้ง เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังของสติปัญญา เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก และความปรารถนาดีของชีวิต ซึ่งเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ถึง ความมีอยู่ของเรา และการใช้ชีวิตอย่างงดงาม คือการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ ในการแบ่งปัน ในการถ่ายทอดพลังแห่งความรัก และการใช้ชีวิตที่งดงามที่สุดจะเกิดขึ้น เมื่อเราค้นพบ ความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่มีอยู่ใน หัวใจของเรานั่นเอง